นอน
เวลาเรียกกินข้าวไม่อยากกินเนี่ยกินตอนจะขึ้น
ฮะ
ไอ้ดูนอนอยู่
นอน
หลับเหรอ
ไม่ได้ขึ้นไปดูอ่ะ
อ๋อ
มันจะกินในตอนที่จะขึ้นนอนหยดอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมง
ไอ้ ไอ้ค้างก็เป็น กรดไหลย้อนไอ้ค้างก็เป็นตลอด
ข้าวมันกินเหมือนกัน
ป๋า ป๋าลงไหมป๋า
ป๋าไม่ลงแล้ว ป๋าแพ็คแล้ว
นี่ไป
มาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
จะไหวไงวะ
ใกล้ๆหน่อย
ไกลดิเร่งเครื่องเข้ามา
อ่ะ
นะครับ
<laughs> มาใกล้ๆดิ <laughs> เอาไป
จำไหลไหม
เหนื่อยยัง
ว่าจะรุนเดินไหน
อะไรวะ เขาโยนแม่นแบบโยนจังๆแล้วก็แบบ ไอ้ลิงนี่แม่งเหนื่อยอ่ะ ตายลิงตาย
มันจะได้ยุบ
โยนบางงานอ่ะ
เมาเอง
ไม่โดดเมื่อกี้มึงโดดมึงก็เตะโดนแล้ว
โดนถึงที่ไหนนะ
เหลือแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
มึงหนัก กูว่าไวกว่ามึงก็ปีนแหละ
อุ้ยน้ำเข้าตา
เออแต่กูตบกระเด้งผม
เสียแล้วนะ
พี่เบิร์ดเนี่ยโอ้จังหวะเมื่อกี้ได้แล้วเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวโยนมันแม่นนะ
ไอ้เยอะโยนแม่น
จักไปนะ
จี้ไปพี่เบิร์ดจี้ไปแล้วจี้ไป
เฮ้ยแอนไปแล้วแอนไปแล้ว เอา แอนโดน
เอาหัวไปวางแล้ว เอาแอนไม่ถึงหน้า
เซฟมาเป็นลิงครับสามคนเลย อุ้ยว้าย
เด็ดเด็ดพี่วะ
ครับ อะไร
เป็นไง
ฮะ
เป็นแล้ว ตาย กูก็ตายดิ
เอาไว้
เห็นตีแล้วไม่เอามือเข้ามาดีกว่า มันมีเหรอวะห้ามใช้ตีนเหรอ จริงเหรอ
เออ
ไม่มีหรอกบอลเล่ใช้ตีนได้เลย
เออ
มี
บอลเล่อย่างนี้เดี๋ยวนี้มันใช้ตีนเลย
กติกา
มันออกนอกกรอบแล้ว
มั่วแล้วมึงอะมั่ว
ลงลิงสามคนใช่ไหมครับ
อ่า
จ่ายไม่ได้
เอาดูให้ดีนะลิงคือใครไม่จ่ายผิดด้วย
จ่ายไม่ได้เลยเนี่ย อยากไม่หมดเลย คนโยนมันมีสามอ่ะ
อย่าเพิ่งโยนทำไมเข้าไปแย่งอย่าโยน
อ๋อ เข้าไป
เรือนู่น
เฮ้ย
ต้องเข้าไปแย่งหนึ่งคน
เออต้องเข้าไป
สลับกันออกนะคนที่หนึ่งเข้ามาก่อนออก เด็กเอาเร็ว
ตัวไม่ถึงอ่ะ
เด็ก
เอาเซฟไปทีนึงเอาเซฟ
เตะบอลยังไง
เดี๋ยวก็เคลียร์ก่อนยิงได้ ไม่ยิงจุดโทษนะ
เดียว
เดียว
โอ้โห
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
เอา
ป้ากระโดดมาบน
ป๋าเซฟโดนหลุมเลย
ไปบนไปบนเลย ไปบนได้ อนุญาต
เดี๋ยวค่อยๆลากไป เฮ้ยวงใหญ่ไปเข้ามาหน่อย
มาพี่เบิร์ด
ไม่โดนไม่โดนโดนพี่วาก่อน โดน ลงมา
ลืมไป
โดน โดนพี่เจไม่ได้เป็น
ลืมไปว่าเสียไป
เดี๋ยวยืนพุท
ใครเป็นลิงมั่ง
นี่ไง
พี่วาเป็นลิงวะ
ไม่เป็น พี่วาไม่เป็นลิง
โอ้เซฟเสร็จ
นี่นักบอลทีมชาตินะเว้ยมีสับขาหลอกด้วย
เดี๋ยว โดนตรงวิวาโดนตรงวิวาเลย นี่นะ
โดน
มันยังไม่ถึงวิวา
ฮะ
เซฟเป็น ยังไม่ถึงวิวา อุ้ย
เอา
ใครเป็นวะ
เซฟไง
เอาเหรอ
ได้มานี่
บ้างเนี่ยตอนเนี้ย
เซฟโดน
นี่ไงเราก็อยู่ข้างล่างไง
มีใครเป็นบ้าง
พี่อยู่มุมนู้นผมอยู่มุมนี้
แอนเซฟ
อ่า
ฮะ
ตัววีตัววี
ใครเป็นตรงใครเป็น
ผมนี่ไง
ไม่ได้เป็นครับ
ตามคน
นี่เป็น
สามคน เฮ้ยมันยืนกันเลย
หาช่องหาช่องวันทูก่อนวันทูก่อน
วันทู
ไม่ส่ง
พี่เบิร์ดวางงานแล้ว
เฮ้ยระวังระวัง
โอ้โหมันมาที่ขอบขาเลย
โดนขอบป่ะน่ะ
ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว
โดนนี่เข็ด สวยตัววีเลย
เนี่ยเร็วๆเอาพี่มา
เดี๋ยววางงานให้ยูอาก่อน มาแล้ว
ใครโดนแอนโดนป่ะ
โดนค่ะ
แอนโดนเหรอ
โดนทั้งคู่อา Wasson กับพี่แอนอะ
กูก็โดน
ไม่ก็เป็นคู่
น้ำเป็นสองรอบ
รอบเลย
ไปไม่นานไปนะ
เป็นคนเดียวเหรอ ตายพอดี เอาน้ำโดนแล้ว
โอ๊ยใครไม่เป็นบ้าง
ผมไม่เป็น
น้ำโดนแล้ว
มัน พี่เต้
โยนต่ำๆให้ผมด้วยนะ โอ้โยนต่ำๆให้ลิง
ครับ
ว่างนอกโลก อันนี้รับไม่ได้